สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดาวก็กำลังอยู่ที่วัดพระธาตุวายโยนะคะ วันนี้ก็ ก็มาทำเรื่องขอพร มาขอพร มาขออะไรทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ว่าให้ผ่านให้ลุล่วงนะคะ วันนี้ อืม ก็เข้ามาขอที่วัดพระธาตุนะคะ เดี๋ยวดาจะ ให้ดูนะคะ
คนเยอะอ่ะสี่ศูนย์สี่อ่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะมาถึงแล้วนะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ อ่า พระธาตุวายโย นี่เห็นไหมพี่น้องคน เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันหยุดคนเลยเยอะ อืม พระธาตุวายโยตรงนั้นเราก็เข้าไปมาแล้วนะคะ ตรงไปหา ไปไหว้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดวันที่ห้า วันอาทิตย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงอีกวัด ที่สองนะคะ วัดวิรโชตินะคะ เดี๋ยวดาจะพา ไปชมนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ดามานะคะ เดี๋ยวดาพาไปชมนะคะ ดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะเดินชมนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ มีหลวงพ่อองค์ใหญ่มาก นะคะ ชื่อวัดวีระโชคนะคะ วีระโชติ ดูกีตาร์ ดูกีตาร์ ให้อาหาร พาดูกีตาร์ เลี้ยงไหมลูก เลี้ยงไหมแม่เอาอันนั้นให้อะ ไปซื้ออะไรมาเลี้ยงไป ไหน เดี๋ยวนะ ซื้ออาหารให้กีตาร์ก่อน นี่ ละห้าสิบบาทนะคะ ให้กีตาร์ดูกีตาร์จะกลัวไหมกีตาร์จะกล้าไหม อาตา เอาให้เอาให้ลูกเอาให้เร็วๆนี่นี่ดูดูเอาเอาให้ดู นี่นี่นี่กินแล้วนี่ นั่นนั่นนั่นกินแล้ว กีตาร์กลัว <laughs> กลัวกลัว กีตาร์กลัวเหรอ <laughs> หนูเห็นไหมเห็นไหมเอาเอาเอาเร็วเร็ว ไม่เอากลัว กลัว <laughs> กลัวกลัว เนี่ยค่ะอันนี้คือวัดวีระโชตินะคะมาเที่ยวได้เลยนะคะ สวยงามมากพี่น้องสวย ตอนนี้ดาพาขึ้นมาข้างบนโบสถ์นะคะโบสถ์ที่สวยงามสีเงินสีเงินหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่ ขึ้นมา โอ้ยสวยมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันโบสถ์สีเงิน ก็จะสั่นหน่อยเด้อบ่ได้เอาไม้มา สวยมากเลยพี่น้องข้างใน แล้วเข้าไปดูข้างในกันเถอะ
ยังไม่มีคนซื้อ
อุ้ยสวยมากเลยพี่น้อง อือหือ